สวัสดีค่ะ สูงวัยกับการปฏิบัติตัวเองเด้อค่ะเด้อ สูงวัยกับการดูแลตัวเองมีจั่งใดแหน่ ยายจิต ช่องยาย Vijittra ไชยา Vijittra ไชยา สิเก็บข้อมูล บ่ถือว่าเป็นวิชาการ แต่เก็บความลับน้อยๆที่เก็บความลับเล็กๆน้อยๆที่เรามาดูแลเจ้าของ เป็นรายการสูงวัยกับการดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อ สูงวัยกับการดูแลเจ้าของ ยายจิตสิบ่ค้นจากอิหยังดอก เกร็ดกระดาษเล็กๆน้อยๆอันนั้นอันนี้ที่มันเกี่ยวกับสุขภาพคน เกี่ยวกับสุขภาพคนเน้นผู้สูงอายุ สูงวัยใจเกินร้อย อยู่ในสูงวัยกับการดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ สูงวัยกับการดูแลตัวเอง มื้อนี้ก็สิได้สูงวัยกับการดูแลตัวเองว่า ก่อนเราสิถึงอายุหลัก7ขึ้นไปหรือหลัก6ขึ้นไป เราควรสิเฮ็ดจั่งใด มาฟังก่อนว่า ก่อนสิถึงอายุ70นี่ เราสิเฮ็ดจั่งใด ก่อนถึงสิอายุ60เราสิเฮ็ดจั่งใด หนึ่ง ก่อนสิเดินบ่ไหวเขาเอิ้นเนาะ ก่อนสิเดินบ่ไหว ก่อนสิใจบ่สู้ ก่อนสิดูบ่เห็น ก่อนเอ็นสิยึดติด เราสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เนี่ย ก่อนเอ็นเราสิยึดติดต่อไปนี่ เราสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ ก่อนเอ็นสิยึดติด กินแล้วจืด เหนื่อยหืดหอบ ชอบรำคาญ ลูกหลานเบื่อ ไม่เหลือเพื่อน ลืมเลือน ลืมๆเลือนๆก็คืออัลไซเมอร์ ก่อนเราสิเป็นโรคนี้ เราสิปฏิบัติตัวจั่งใด ก่อนสิเป็นโรคอิหยังแหน่ที่ยายจิตไล่มาแนว ก่อนสิเดินบ่ไหว สิเฮ็ดอิหยังแหน่ ก่อนสิเดินบ่ไหวเนี่ย ก่อนเราสิเดินบ่ไหวเนี่ย ผู้สูงอายุกับการปฏิบัติตัวเอง ก่อนที่เราจะเดินไม่ไหว ก่อนที่ใจจะไม่สู้ ก่อนที่ดูบ่เห็นคือตาบ่เห็น เอ็นสิยึดเบิดคือปวดแข้งปวดขา ก่อนสิกินแล้วจืด ปากจางกินหยังก็บ่แซ่บ เหนื่อยหอบหืด ไปไสก็เหนื่อย ย่างไปไสก็เหนื่อย รำคาญคนอื่น ไผมาใกล้ โอ้ กูรำคาญ เฒ่าแล้วรำคาญคนอื่น เฒ่าแล้วอย่ารำคาญคนอื่นเด้อ ลูกหลานก็เบื่อ ลูกหลานเขาเบื่อหั้นแหล้ว บ่เฮ็ดเวียกเอง ใช้เก่งอะ อันนั้นมันกูในสู อันนี้มันกูในสู อยู่นำเขาโดนไป เขาเบื่อเดะ ถึงสิเป็นแม่เป็นอิหยังก็อย่าเดะ ไม่เหลือเพื่อน บ่เหลือเพื่อนแล้วนั่งเหงาอยู่ผู้เดียว กักตัวเอง ออกหาไปวัดไปวา ลืมๆเลือนๆ อัลไซเมอร์ ยายจิตก็สิพามาอ่านหนังสือนี่แหล้ว ยายจิตก็สิมาอ่านหนังสือแหน่ ธรรมะแหน่ เกร็ดความลับน้อยๆที่หาได้นำแม่น ย่างไปตลาดเนาะ เจอนำหลักเสาไฟ ยายจิตก็ถ่ายรูปมาอ่าน ฮ้วย ก่อนสิมีลืม ๆ เลอะเลือน ต่อไปนี้เรามาหาหม้องไปเฮฮากันเถอะ หาเฮฮากัน ให้ในความเหมาะสมแหน่ บ่ถึงกับว่าเกินไป รู้จักคบกับหมู่พวกที่เป็นต่างวัย ต่างวัยนี่บ่แม่นอย่างอื่นเดะ คอยให้คนช่วยเหลือ ไปกับลูกกับหลาน อย่าจะคิดว่าเจ้าของเฒ่าแล้วไปแต่หมู่เฒ่านำกันบ่แม่น ไปกับลูกกับหลาน หล้าเบิ่งแม่แหน่เด้อ เบิ่งยายแหน่เด้อ ยามยายสิเป็นลม ได้อาหารเล็กๆน้อยๆซื้อสู่เขากิน เราเฒ่าแล้วเดะ รู้จักไปกับลูกกับหลาน รู้จักไปกับเด็กน้อย รู้จักไปคนที่รู้จัก บ่แม่นลูกหลาน หรือว่าเพื่อนญาติธรรมในวัดที่เป็นอายุน้อยอายุหลาย พอให้เขาได้แบ่งเบาเรา เดี๋ยวนี้ยายจิตก็บ่ค่อยได้ล้างถ้วย เพราะมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยอายุน้อยกว่า เขาก็ล้างเราก็สบาย คบก็เขาว่าคบกับเด็กน้อยอายุน้อยกว่า อย่าจมปักอยู่กับวัดกับวา กลับวัดกลับวาก็ไป แต่ว่าไปแบบมีสติ แต่ยายจิตไปเกือบทุกมื้อ เพราะว่ามันบ่แม่นจมปักเดะ แต่มันก็อยากไป เขาเขียนบอกว่าอย่าจมปักกับวัดกับวา แต่ยายจิตว่าบ่ แต่ว่าเราอย่าไปยึดติดขนาดนั้น แต่ว่าหั้นไปได้ทุกมื้อก็ควรสิไป เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่สบายใจ แล้วแต่บุคคลที่ชอบ บ้านเราเอิ้นเนาะ ฟังเพลงเป็นประจำ อันนี้ฟังอยู่แล้ว ฟังแล้วฟ้อนใส่พร้อม ยายจิตก็เคยเว้าอยู่ว่ายายจิตมักฟ้อน อันนี้เป็นช่อง YouTube ซื่อๆ เดี๋ยวนี้ก็อยากถามท่าน YouTube อยู่ว่าเป็นหยังคือเข้าเบิ่งหลังบ้านบ่ได้เลย แม่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ แม่นให้ผิดอิหยังก็บ่รู้ อย่าให้ผิดเถาะ ยายจิตว่ายายจิตสิผิดอิหยัง บ่เอาอิหยังของไผมาลงจักอย่าง สิมาผิดนี่ยาย บัดทีนี้ตอนแรกนี่คลิปนี่ก็อยากเบิ่งของเจ้าของเนาะ อยากเบิ่งว่าเจ้าของเฮ็ดจั่งใด เปลี่ยนแปลงจั่งใด อยากเบิ่งว่าเจ้าของมีข้อบกพร่องตรงใด หรือว่ามันผิดก็บ่รู้ ยายจิตเฮ็ดเทปแล้วเดะเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเทปแล้วอัดเวลาเราขึ้นไลฟ์เนาะ เวลาเราขึ้นไลฟ์เนาะ ถ้าเราสิเว้าไปพร้อมจั่งซี้ ถ้าเราให้ฟังข้อความเล็กๆน้อยๆจากเรามาจั่งซี้ แล้วก็เราก็เว้าไปนำ อ่านไลฟ์ อ่านเม้นต์ไปนำจั่งซี้นะ มันสิผิดบ่ ยายจิตว่าบ่ผิดเดะ เพราะว่าเราบ่ได้เอาของไผมา แต่เราอัดใส่เทปเรา ก่อนเราสิเบิ่งความบกพร่องของเราก่อนสิไปลงคลิป ยายจิตว่าคงบ่ผิดดอก แต่บ่รู้ว่ายายจิตว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ แต่ว่ายายจิตเข้าหลังบ้านบ่ได้ บัดทีนี้อย่างกเกินไป อย่าทำงาน บ้านเราเอิ้นงกคือว่าอยากได้เบิดทุกอย่าง เห็นอิหยังมีแต่ของกู ของกู ของกู อย่างกเกินไปเด้อผู้เฒ่าเด้อ เรื่องต่างๆ พวกความอยากต่างๆนี่เราพยายามลด อย่าไปอยากหลาย หั้นซั้นเราจิตใจบ่สบาย แล้วก็อย่าไปขี้เหนียว มีเงินพอ หั้นเราไปหั้นไปนี่มันยากเนาะ ชวนเขาไปนำ ก็พาเขากินขนม พานั้นพานี้แหน่ ใส่ไม้ใส่มือให้เราแหน่ เราอย่าเป็นคนขี้ถี่เกินไปเด้อ หั้นเราสิอาศัยคน เราต้องรู้จักเอาเงินใส่ไม้ใส่มือให้เขา หรือของเล็กเล็กน้อยน้อยเป็นขนมอิหยัง ให้เขาได้พาเราไป คบกับเขา ให้เขาได้หยังจากเรา เราก็พึ่งพาเขาประมาณนี้ ถ้ามีเงินมีทองไปเที่ยว เที่ยวให้รู้จักเที่ยว เที่ยวตามอัตภาพเจ้าของ มีเงินน้อยเราไปเที่ยวแต่เราก็เก็บไว้นำ มีเงินหลายเราไปเที่ยวตามหลายของเราแต่ก็เก็บไว้นำ คนมีเงินหลายเที่ยวไปได้หลายหม้อง แต่ก็ยังมีเงินใช้ คนมีเงินน้อยเที่ยวไปได้หลายหม้อง แต่ก็รู้จักดูเจ้าของ รู้จักเบิ่งเจ้าของ ทำตัวเบิกบานร่าเริง ร้องเพลงเขาพากันไปหั้นไปนี่ เรารู้จักเต้น มีงาน ผู้นั้นผู้นี้ไปเต้น แต่เดี๋ยวนี้มันมีโควิด เราก็ฟังเพลงอยู่บ้านเอา เต้นอยู่บ้านเอา เราปรับตัวให้มันนั่น ทุกคนเด้อ อย่าไปช้า รู้จักดูแลเจ้าของ แฮ่งเฒ่าก็ต้องดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ดูแลเจ้าของ รู้จักไปเที่ยว รู้จักแบ่งปันคนอื่น รู้จักใช้เงินให้เป็น บ้านเราเอิ้น เฮ็ดอิหยังก็ให้เป็นทุกอย่าง เราต้องรู้จักไปวัดไปวา ไปฟังเทศน์ฟังธรรมตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมเดะ อย่าบังคับเจ้าของ ยกตัวอย่างง่ายง่ายเนาะ กูสิไปวัดเดะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะไปวัด ถ้าสมมุติว่าเราบ่ตื่น ก็อย่าไปตั้งนาฬิกาปลุกเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ร่างกายเราพร้อมจั่งไป เขาเอิ้นว่าอย่ายึดติดเกินไป ให้ร่างกายทุกอย่างพร้อม เพราะว่าเราเริ่มเข้าสู่วัยที่ว่าผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามผู้สูงอายุและการดูแลตัวเอง มันเป็นการดูแลตัวเองชนิดหนึ่งเดะ อย่าไปคิดว่า เอ้า กูย้านกูบ่ได้ไปวัดมื้อนี้ กูตั้งนาฬิกาปลุก บ่ต้องเฮ็ดดอกค่ะ บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเจ้าของ ให้อยู่แบบสบาย อยู่แบบสบาย บ่ตั้งนาฬิกาปลุก ร่างกายพร้อมเมื่อใดไปเมื่อนั้น ร่างกายพร้อมที่ไปเที่ยว มีเงินมีทองที่ไปเที่ยวพร้อมไป ไป ร่างกายกับทรัพย์สินพอที่สิไปหม้องใดไป ร่างกายพอสิหาความสนุกสดใสใส่เจ้าของไปกินข้าวนอกบ้านไป ร่างกายพร้อมในการดูแลเรา เป็นการดูแลสูงวัย เขาเอิ้นว่าดูแลสูงวัย และการดูแลตัวเอง ผู้สูงวัยกับการดูแลตัวเองให้รู้จักเหมาะสมในทุกทุกอย่าง หลังจากที่ทำมาหากินเก็บกอบเงินไว้แล้วก็บ่หลายเกินไปก็บ่น้อยเกินไป แต่ให้อยู่แบบเป็นเดือนเดือนอย่างมีความสุข บ่เป็นหนี้เป็นสิน บ่ไปนั่นไปนี่ บ่กดดันเจ้าของ การตั้งนาฬิกาปลุกคือการกดดันเจ้าของ อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด อย่าไปกดดันเจ้าของ ยายจิตบ่ตั้งนาฬิกาปลุกเดะ ตื่นก็ไป แต่มันตื่นเองดอกตี 4:30 จั่งใดก็ตื่น แต่มื้อนี้แม่นเว้าเบิดมื้อ แต่มื้อนี้ก็ต้องตื่นตี 4:30 อยู่แล้ว มันนอนบ่หลับ ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ผู้สูงอายุกับการดูแลตัวเอง สิหาเก็บความปีต่างๆเล็กๆน้อยๆนำหนังสือพิมพ์ นำหนังสือพิมพ์ที่ว่าบ่ไปเกี่ยวกับบุคคลที่สาม ที่ดูแลร่างกายเจ้าของ สูงวัยกับการดูแลตัวเอง เกี่ยวกับการดูแลเจ้าของทั้งนั้น บ่เกี่ยวกับคนอื่น หาเก็บเคล็ดลับความลับน้อยๆได้คำกลอนคำคม คำกลอนคำคมมาให้เจ้าของอ่าน อ่านแล้วสบายใจมีความสุข พร้อมกับการนอน มื้อนี้ก็มันนอนบ่หลับ บ่นอนบ่หลับ เรามานั่งเล่นจั่งซี้สิดีกว่าเด้อ เข้าไปนอนก็นอนพลิกไปพลิกมาซื่อๆ เรามา แล้วก็ก่อนสินอนเราก็เปิดฟังธรรมะที่เราอ่านนี่แหล้ว แต่กี้ก็เปิดในหม้องหั้นหม้องนี้ บัดทีนี้เราดีแนวหนึ่ง ธรรมะที่เราอ่าน ฟังไปนำ เบิ่งความบ้านเราบกพร่องเนาะ บกพร่องเจ้าของไปนำ แก้ไปนำ ขยัน ดูแลเจ้าของ แล้วก็สนใจเจ้าของ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเจ้าของเองเด้อ บ่มีคนบังคับ ตั้งใจแต่บ่บังคับเจ้าของ เด้อค่ะเด้อ สูงวัยกับการดูแลตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพร้อม ดูแลเจ้าของก่อนสิย่างบ่ได้ ก่อนสิตาบ่เห็นหุ่ง ก่อนสิมืดมัว ก่อนสิลูกหลานเบื่อหน่าย เราต้องดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ อย่าให้ลูกหลานเบื่อหน่ายเรา ดูแลเจ้าของให้ดีที่สุด ยายจิตก็สิเฮ็ดอันนี้ล่ะ ผู้สูงวัยกับการดูแลตัวเอง ยายจิตอยากสนับสนุน บ่อยากให้คนท้อถอยในชีวิต บ่ว่าระดับใดอย่าท้อถอยในชีวิต สมมุติเนาะ สมมุติยายจิตจนมากเลยบ่มีเงินกินข้าว ยายจิตบ่คิดสิผูกคอตายเดะ สถานที่ของคนเราในประเทศไทยเราคือวัด บ่แม่นไปขอกินข้าวเขาซื่อๆเดะ บริเวณวัดเขาแฮ่งต้องการคนไปช่วยเหลือ พระเพิ่นไปบิณฑบาตมาได้ เพิ่นกินบ่เบิด เราบ่หวังว่าสิไปกอบไปโกย แต่ว่าเราใช้ร่างกายเราเนี่ย ดูแลต้นไม้ ปลูกพืชผักต้นไม้ ปลูกพืชที่กินได้ บักฮุ่ง บักนาว บักเขือเทศ บักหยัง บริเวณวัดมันน้อยซะเมื่อใดล่ะบัดทีนี้ เราเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่ในหั้น หั้นมันใหญ่มาแล้ว เราก็เฮ็ดเอา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปถวายพระ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีหม้องหั้นหม้องนี้หลายๆ หรือนั่นหลายๆ เราเอาพวกผักพวกอิหยังที่เราได้ไปขายตลาด เขาก็สิเอิ้นว่า เอ้า แม่ใหญ่นี่ลาวอยู่วัดตั่วนี่แหม เออ เราไปซื้อผักนำเลา ซื้อแล้วเรียบร้อยก็พอได้ซื้อข้าวกิน ใส่บาตรกับพระ ถวายพระ มันสิดีเดะ ถ้าคนขยันเฮ็ดจั่งใดก็บ่อด เดินเข้าวัดโลดแหล้ว วัดแฮ่งหลายคือสิตายนี่ แต่ว่าบางคนอย่าไปอิจฉาเขาเด้อล่ะ บางคน เอ้ย มาหากินเข้าวัด เขาเฮ็ดงานแลกเดะ เขาเฮ็ดงานแลกเดะ เบิ่งรั้วเบิ่งสวนนำวัด ขุด ก่อตอกต้อไม้ทั้งหลาย ปลูกผักลงไป ปลูกผักลงไป มีน้ำอยู่แล้ว เพิ่นมีน้ำอยู่วัดอยู่แล้ว ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นบักม่วง มันมีต้นบักนาวต้นหยังอยู่แล้ว เราก็ตอน ตอนประมาณเดือนหนึ่งมันก็ขึ้น มื้อนี้กูกินข้าวเด้ มื้อนี้กูกินข้าวแล้วเรียบร้อย กินข้าวกับตำส้ม ซื้อตำส้มเขามา 30 บาท เดี๋ยวนี้เขาแบ่งขาย 20 อยู่เดะ กินแล้วเรียบร้อย พวกมีพริกมีหยัง มีบักนาวมีหยังอยู่หั้น เราก็ ก่อนเราสิล้างถ้วย เราก็ล้างถ้วย ล้างถ้วย เราเอานี่ ให้ใส่น้ำล้างถ้วยนะ ให้ บ้านเอิ้นว่าให้เหงื่อมันออกเบิดเรียบร้อยก็ไปโยนลงป่า มันเกิดเป็นต้นไม้มา มะเขือเทศมา บ้านยายจิตหลายหลาย จนบ่มีหม้องสิปลูก ยายจิตเอาไว้หั้นล่ะ เทิงต้นกล้วยต้นหยังให้มันมอกไว้หั้น อันใดมันแหย่กัน แต่มันหน่วยน้อย แต่ว่ามันก็ดีกว่าบ่มีกิน บ่ต้องใช้อิหยัง นอกต่อไปต่อมาเราก็อาบน้ำ ล้างถ้วยล้างจาน เราก็บ่ต้องนั่นดอก น้ำแรก น้ำแฟบเราก็บ่ต้องล้างหลาย เพราะว่ามันเค็ม มันเฮ็ดให้ผักตาย น้ำที่สอง เราเอาน้ำที่สาม ปกติล้างถ้วยมันน้ำที่สามอยู่แล้ว เราเอาน้ำที่สามไปหด ความขยันบ่มีมื้อตาย จบค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ผู้เฒ่าสูงวัยกับการดูแลตัวเอง